รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผม นาย Phuwanai Mongphichai ครูอัตราจ้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร จัดทำหลักสูตรร่วมกับหัวหน้ากลุ่มสาระ จัดทำหลักสูตรฐานสมรรถนะและปรับปรุงให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดปลายทางและระหว่างทาง เพื่อนำหลักสูตรมาใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะ สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดสอง การออกแบบและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการใช้กระบวนการ Active Learning เน้นกิจกรรมในห้องเรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติ ผ่านเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันต่างๆ เชื่อมโยงและผสมผสานไปกับรายวิชาศิลปะ ฝึกกระบวนการคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน หนึ่งจุดสาม พัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ ผมได้ใช้การจัดการข้อมูลต่างๆ ผ่านเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันทั้งหมด เช่น สื่อการสอนจัดทำให้เข้าใจง่าย และมีตัวอย่างให้นักเรียนศึกษา ใช้ช่องทางออนไลน์ในการเก็บรวบรวมผลงานที่หลากหลายของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Padlet หรือเพจ เฟซบุ๊ก หนึ่งจุดสี่ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ วัดและประเมินผลตามตัวชี้วัดปลายทาง และระหว่างทาง ให้สอดคล้องกับบริบทของนักเรียน จัดสอบผ่านระบบออนไลน์ มีการประเมินงานของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผ่านระบบ และแอปพลิเคชัน นักเรียนสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา ดูพัฒนาการของตัวเอง เพิ่มและพัฒนาคะแนนของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดห้า อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน อบรมดูแลนักเรียนในระดับชั้น และนักเรียนทั้งหมด อบรมสนับสนุนและให้คำแนะนำแก่นักเรียน เช่น การโฮมรูม และการสอดแทรกระหว่างการสอน หรือพบปะนักเรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนนักเรียน ร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในโรงเรียน ภายนอกโรงเรียน เพื่อพัฒนาทักษะทางศิลปะและทักษะอื่นๆ ของนักเรียนที่มีความสามารถ และสนับสนุนดูแลส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ระบบสอง ด้านที่สาม ด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย อย่างสุดความสามารถ ควบคู่ไปกับการพัฒนาตนเอง ออกศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้นอกสถานศึกษา เพื่อเพิ่มทักษะและประสบการณ์ นำไปปรับใช้พัฒนาการเรียนการสอนต่อไป ผม นาย Phuwanai Mongphichai ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาศิลปะทัศนศิลป์ ขอขอบคุณครับ